สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Jannaa เป็นช่อง YouTube ของเราเอง
ก็คือวันนี้นะเราจะพาทุกคนมาดูการกินเผ็ดของเราว่าเราจะสามารถกินเผ็ดได้สักแค่ไหน ซึ่งปกติเราเป็นคนที่กินเผ็ดมากอยู่แล้ว และทีนี้ Kfc ใช่ไหมมันมีไก่ใจเด็ดออกมาใหม่ แล้วก็เลยอยากไปลองกิน แต่แค่ไก่ Kfc ใจเด็ดอันนั้นอย่างเดียวไม่พอ เราจะไปลองกินกับส้มตำปูปลาร้าดีไหมอ่าแต่ว่าเราจะบอกเขาว่าเอาแซ่บๆเอาเผ็ดๆเลย มาดูซิว่าเราจะไหวไหม ไปดูกันเลย
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ Kfc กันแล้วนี่เลย Kfc ไก่ใจเด็ดใช่ไหมมีสองแบบก็คือเผ็ดเด็กๆกับเผ็ดดุดัน
นี่เราจะเอาแบบเอ่อยี่สิบเอ็ดชิ้นไปเลยละกันเพราะว่า มันจะได้
ก่อนเข้าสาขา
เผ็ดแบบสะใจเผื่อแบบว่าเจ็ดชิ้นแล้วมันเผ็ดไม่พอสำหรับเรา นี่ตอนนี้เราก็ได้ไก่ใจเด็ดเผ็ดดุดันมาแล้วนะคะจาก Kfc ทีนี้เราก็จะมาสั่งส้มตำปูปลาร้ากันต่อแต่ว่าเราจะสั่งแบบอ่าเผ็ดๆแซ่บๆไปละกัน เอาส้มตำปูปลาร้าขอเผ็ดๆเลยค่ะแซ่บๆทางนี้ใช่ไหมคะกลับบ้านค่ะ
ตอนนี้นะเราก็ได้เอ่อตำปูปลาร้ากับไก่เผ็ดเผ็ดดุดันมาแล้วนี่หน้าตาของมันของ Kfc แล้วก็ตำปูปลาร้าเผ็ดมากๆแซ่บๆมาลองชิมกันดีกว่า มาชิ้นแรก นี่จะเผ็ดสักแค่ไหน อืม ยัง รสชาติของมันจะแบบเค็มแต่เผ็ดนะเพราะว่าเผ็ดมากมันก็เผ็ดอยู่นะแต่เค็มเค็มนิดนึง
บอกว่า เราอะซื้อ อืมนมผดเอ้ยไว้มอลปั่นโอริโอมาด้วยกันตาย <laughs> เขาบอกว่ากินนมแก้เผ็ดได้ใช่ไหม แต่ว่าไม่อยากกินนมอยากกินน้ำปั่นอยากกินของอ้วน ก็เลยซื้ออันนี้มาได้อยู่นะ ชิ้นที่สาม เราควรกินสลับไปมาไหม วันนี้ส้มตำเผ็ดแค่ไหน แต่สีก็เผ็ดอยู่ว่ะ พี่เราจะขี้แตกไหมนะ อืม นี่คนมาทำงานว่าเราสามารถกินหมดกล่องไหมอืม ไม่ได้ใส่ซอสเลยเลย อ๋อจะใส่ละ <laughs> ใส่มะเขือเทศเหรอ ถ้ากินซอสมะเขือเทศมากกว่าซอสพริก ส้มตำอ่ะ ที่ยโสธรอ่ะ อร่อยมาก พอกลับไปกินที่กรุงเทพหรือจังหวัดนนท์มันไม่ได้เลย หมายถึงว่ารสชาติมันไม่ได้มันไม่เป็นส้มตำอ่ะ อืม อืม คือเหมือนกับว่าน้ำปลาร้าที่นู่นไม่ได้อะ ที่ แถวกรุงเทพอะ มันไม่นัว ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบกินตำไทยอะไรแบบเนี้ย ชอบกินเป็นปูปลาร้าเลย เออเริ่มมีอาการ ถามว่าอร่อยไหม เฉยๆ เป็นไก่ Kfc ปกติใส่ซอสดีกว่า วิงแซ่บแบบดีกว่า แบบวิงแซ่บอร่อยกว่า อันนี้คือถ้าแบบไม่มาท้าทายตัวเองก็คงไม่ได้ซื้อกิน แต่ของใหม่มาเราก็ต้องลอง เนาะ คือส่วนตัวเป็นคนกินเผ็ดมากส่วนคนเผ็ดน้อยคนกินเผ็ดน้อยหรือคนไม่กินเผ็ดจะกินเลียนแบบไม่ได้ <laughs> เพราะมันคงเผ็ดมาก เวลาที่กินเผ็ดอ่ะ ถ้าถ้ากินอยู่ใช่ปะต้องกินไปเรื่อยๆอย่าหยุดเพราะเมื่อไหร่ที่หยุดเท่านั้นแหละเออเผ็ดทันที กินเสร็จ ต้องมานั่งแสบตัวเอง เผ็ดจัด โอ้ย ทุกคนลองไปกินนะแล้วมาบอกว่ามันเผ็ด ขนาดไหน หยุดไม่ได้นะหยุดแล้วน้ำมูกไหล หยุดแล้วคือเผ็ดมาก มาอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้น เริ่มอิ่ม นี่ไม่ได้กินน้ำเลยนะ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากลองความเผ็ดก็คือ มาม่าเกาหลีซองดำกับซองแดงบ้างที่เขาบอกว่าเผ็ดกันนะเผ็ดกันนะ เราจะมาลองกินกัน เรื่องนี้กินเจ็ดชิ้นคงกำลังดีรสชาติกับกำลังอร่อยกำลังไม่เผ็ดเกินไป ยี่สิบเอ็ดชิ้นเริ่มเยอะไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือเผ็ด ใครอยากรู้เรานั่งกินอะไรก็พิมพ์บอกได้ เราจะได้ ไปทำ YouTube มีอะไรเผ็ดกว่านี้บอกมาเลย เผ็ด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  อยากสั่น เราจะยังไม่กินน้ำนะ จนกว่าจะกินหมด อันนี้คือเรากินมาก่อนนะก่อนที่เราจะกินอันนี้ แต่ระหว่างนี้เรายังไม่ได้กินเลย โอเคเฮ้ย อิ่ม มาก เผ็ดมาก โอ้ย ประมาณ เผ็ด อะไรวะต้มยำไก่ อ้า เส้นสุดท้ายทุกคนมากล้อง เจ็ดชิ้นกำลังดีนี่เจ็ดชิ้นเยอะไป ไม่มันเผ็ดไป กินได้รอด mission complete ทุกคนฝากกดไลค์ทำตามที่เขาชอบพูดกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบหรือใครอยากให้เราไปกินอะไรอีกบอกได้เลย อืม ทุกคนแต่หลังจากกินเสร็จตอนเนี้ยคือเผ็ดแบบเผ็ดมากไม่ไหวแล้วแสบลิ้น นมก็เอาไม่อยู่น้ำตาไหล นมจะหมดแล้ว เผ็ดมาก คือหยุดไม่ได้หยุดกินนมไม่ได้เลย น้ำปั่นน่ะ หยุดกินปุ๊บแสบลิ้นปั๊บ